อาบันชิลองสักส่วนพี่น้องมาบริจาค ถ้าผู้ใดบ่บริจาคตายไปแล้วสวรรค์ก็บ่ได้ไปนะลูกก็บ่ได้ไปเด้อ ไปไสล่ะ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นแขกเป็นงัวเป็นกล้วยเป็นนกเป็นหนูฟังพี่น้องฟัง โอ้ย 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 เมืองหนึ่งเมืองเพนว่าเมืองสวรรค์นี้คนมีบุญจะได้ห่วมไผบุญหลายได้ห่วมหลายไผบุญหน่อยได้ห่วมน้อยตำราถวย แม่นละอันหินตำราถวย แม่นละอันหินละ1,000%เอ้ย โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อเมื่อนี้ท่าน100 บาทให้ไหลมาเป็นหมื่นเด้อ การผู้ท่านเป็นหมื่นเมื่ออื่นให้ไหลมาเป็นแสน
บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากเด้อพี่น้องเด้
บ่ยากบ่ทุกข์บ่ยาก
อ
จ้า เอาล่ะมาที่จักเจ้าเรื่องคนเฮาเกิดในดินพญาอินทร์พญาพรหมโมยมพระบาลหูใครเห็นอย่างอยู่ทางใต้เพื่อเดียวเห็นอยู่หอมเทวดาอยู่ล้อมเฝ้าเทผู้ชี้องค์ไผเห็นอย่างกะหูที่ทำบาปกรรมหยังไผบ่ทำหยังเลยเพิ่นก็มองเอาไว้ มีเงินทองก็เหลือใจมีของกินจนล้นคือไผทำบุญคือ มือง่ายป้องไป ผู้ว่าทำดีดีที่ตาดีทั้งเดียวเพิ่นก็เดี๋ยวเห็นเบิดสู่คนทั้งไตเดี๋ยวเห็นตับเดี๋ยวเห็นไตเดี๋ยวเห็นไตคนขี่ที ดูดบ่ได้ดีดีตาเทวทุกคนพอตายแล้วก็บ่พ้นคำสั่งพระกาสิทธิ์พอแต่เสียชีวิตเพิ่นบอกทางเดียวนั้นดูบัญชีในหันยมพระบาลเพิ่นแจ้งจางบาปบ่ทำกรรมบ่สร้างบุญนั้นบ่เฮ็ดเลยตายไปแล้วเพิ่นก็ให้ไปเป็นหมู่เดรัจฉานไผบ่เคยทำทานบาปบ่เคยกระทำไว้ตายไปเดรัจฉานแท้บ่มีแว่ออกจากบ่อนยกตัวอย่างมาก่อนคือเศรษฐีหนึ่งนั่นผู้รวยลำจะมั่งมีบ่เคยทานดีๆแต่มือเกิดนับเขามีเงินทองเก่าฝังตารางเฮือนเอาไว้เฮือนเศรษฐีอยู่แก้มไก่ใส่ทานดินฟังเป็นห่วงเงินตัวฝังย่านบ่มีผู้ตายแล้วจากหมู่คนขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เกิดเป็นแขใหญ่ล้นอยู่เฝ้าทรัพย์ของเจ้าของแก่สลาก็เลยตายเกิดมาพระเป็นคือเกิดยังได้ก็เป็นแขเที่ยวแก่แซ่อยู่หม่องเก่า ย นอจนว่าเมียของเราใจเป็นท่านมากล้นเป็นได้ตั้งแต่ท่านเราเป็นแค่เฝ้าบ้านขวางท้องอยู่พันปีแกสลาก็เลยตายเกิดมาพอเป็นเค พวกลำคองผู้ยินนางบ่ไปใส่จากเถือจนมาผู้เป็นเมียตายแล้วกลับเกิดขึ้นทำบุญไว้บ่เศร้าเป็นเทวามาบอกเจ้าผัวเก่าแต่ปางใดให้ไปทำบุญสาที่เกิดเป็นคนใดพอที่คนแถวไกลในคลองนินทาทำกฐินทอดขึ้นถวายเจ้าน้องพุทโธ แกก็เลยเอาอยากไปห่วมน้ำเขากฐินไปทางเหือไปทางน้ำจนถึงอารามกว้างไกลกันกับท่าแขกก็ไปบ่ได้ไกลน้ำห่างนาทีพญาแขผู้นี้ได้เขียนรูปตัวเจ้าของฝ่ายคนเขาถือยืนถวายผู้โทษเจ้าบอกว่าตนตัวแขกมาทานน้ำหมูแต่ขึ้นผูกบ่ได้รายงานให้น้องผู้โท แขกมาทอดรวมทอดห่วมกองกฐินใจศรัทธายิ่งดีก็เกิดมีบุญแล้วส่วนว่าสัพพยุแก้วพระโคดมออกปากลันมีบุญแต่มือนั้นพญาแข กาเราตายพญาแข กาเราตายผู้ฟังเอ้ย โอ้ โอ้ โน
สาธุ
แล้วแค่ไปเกิดอยู่ไข่ แล้วแค่ไปเกิดอยู่ไข่คือหมู่มวลมนุษย์กำเวียนเล่าก็เลยรุดจากเดรัจฉานแท้จังมีท่องกาแข่งานกฐินนอดกระทังฝากเต้าเพื่อนลูกเข้ามารวมท่านท่องกาแข่นี่ละท่านจะมีอยู่งานกฐินแค่ตายเป็นมนุษย์ผู้บังมีดีล้นมีแต่ทำบุญใบบ่ทำตัวคือแต่ก่อนท่องที่เก็บกระจังกำคือดานบาดังหัน
ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
คนที่รวยบานั้นบาปก็บ่เคยเห็นบุญบ่ทำน้ำเขาก็เกิดเป็นแนวเสือคือจังสุดสดาน้องเมียพระอินทร์องค์ใหญ่บาปบ่ทำกรรมบ่สร้างบุญนั้นบ่เฮ็ดเลยเป็นจังสี่ละแม่เอ่ยเป็นจังสี่ละพ่อเอ่ยคือเสียงบอกสะทองแปนพากระทำบุญสาที่เกิดเป็นคนใดจงทำบุญสะเด้อท่านจงทำทานสะเด้อพอทางแต่เฮายังอยู่ ผู้ข้อสั้นจังสีบ่เป็นนี่ แม่ละบวงกามบ่เป็นนี่แม่ละบวงกามผู้ฟังเอ้ย เอ้ย เอ้ย นอ เอาท่านพี่น้องท่านมันจะบ่ได้ไปเป็นแขก
สาธุ
อีแมวท่าน